นะครับซึ่ง ก็ต้องรอผลของศาลจังหวัดนนทบุรีในวันที่ 23 พฤษภาคมเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็รอผลเป็นทางการนะครับจากสถาบันมหาลัยแล้วก็สถาบันนิติเวชสถาบันนิติวิทยาศาสตร์โทษนะครับสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ที่มีการพิสูจน์รูปภาพต่างๆนะครับ รวมทั้ง ได้มีการฟ้องร้อง ในแซนวิสาพัฒน์ที่ศาลพระประแดงซึ่งจะมีการไต่สวนมูลฟ้องในเดือนมิถุนายน 2568 อีกคดีหนึ่งนะครับ ในส่วนเรื่องอื่นๆนะครับก็ยืนยันนะครับว่า ในคดีของน้องแตงโมเนี่ย มีการประสานงานกันต่อเนื่องมีการพูดคุยรายละเอียดที่จะต้องมีการสอบพยานเพิ่มเติมอีกจำนวนมากนะครับรวมทั้ง รอวัตถุพยานต่างๆแต่ในส่วนของพิสูจน์หลักฐานของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ได้มีการส่งไฟล์วิดีโอพร้อมเอกสารจำนวน163แผ่น มายังศาลอาญารัชดาเรียบร้อยแล้วก็ศาลท่าน อนุมัติให้มีการคัดเอกสารพร้อมไฟล์วิดีโอทั้งหมดได้แล้วนะครับไม่ได้เป็นอย่างที่อาจารย์เดชามีการไลฟ์สดแต่อย่างใดนะครับ เรื่องนี้ เป็นเรื่องของดีไอที่ต้องทำต่อเนื่องตลอด แล้วก็ไม่มีนะครับที่จะบอกว่าเป็นมวยล้มต้มคนดู ไม่มีทั้งสิ้นเราทำงานประสานกัน ทุกสัปดาห์ เจอกันทุกอาทิตย์นะครับ เรื่องแรกนะครับเป็นเรื่องของ น้องแตงโมนะครับที่วันนี้ต้องมาอธิบายให้ทุกคนฟังและเข้าใจนะครับ สำหรับคนที่ ไม่ได้ติดตามข้อมูลข่าวสาร ในคดีน้องแตงโมนะครับ เรื่องนี้นะครับ ที่มีคนไปคอมเมนต์ต่างๆนะครับเวลาที่ผมไปออกรายการทีวีตามช่องต่างๆเนี่ย ก็จะพูดคำว่า คดีน้องแตงโมเนี่ยนะครับไม่มีความคืบหน้าหรือ ทำอะไรก็ไม่เป็นชิ้นเป็นอันนะครับ ผมอยากจะบอกทุกคนนะครับว่า คดีน้องแตงโมในขณะนี้นะครับ ทางกรมสอบสวนคดีพิเศษเนี่ย ต้องรอเอกสารจาก ศาลจังหวัดนนทบุรี เนื่องจากว่าทาง คณะพนักงานสืบสวนสอบสวนกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง แล้วก็สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจนะครับ อ้างว่าหลักฐานทั้งหมดเนี่ย ส่งมอบให้กับ พนักงานอัยการจังหวัดนนทบุรีไปแล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ย ทั้งสองหน่วยเนี่ยได้มีการอ้างนะครับว่า คดีของน้องแตงโมเนี่ยไม่สามารถส่งเอกสารให้กับกรมสอบสวนคดีพิเศษได้ ดังนั้น ก็ต้องเข้าใจDSIด้วยว่าในส่วนอื่นเนี่ย เราได้ทำเสร็จสิ้นไปแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ สแกนใต้น้ำอะไรต่างๆผลออกมาเรียบร้อยนะครับการสอบพยาน30ปากสอบเสร็จสิ้นแล้ว นะครับโทรศัพท์มือถือนะครับรอผลนิติเวชจากสถาบันนิติเวช กระทรวงยุติธรรม นะครับ ซึ่งอันเนี้ย ก็ต้องบอกว่าในส่วนของดีไอ ต้องรอนะครับแต่ภายในเดือนพฤษภาคม หลังจากศาลมีคำพิพากษาเมื่อวันที่ 23 พฤษภาคม 2568 นะครับ ก็จะมีการเดินหน้าต่อไป ไม่ได้เป็นอย่างที่อาจารย์เดชามีการไลฟ์สดแต่อย่างใดนะครับ เรื่องนี้ เป็นเรื่องของดีไอที่ต้องทำต่อเนื่องตลอด แล้วก็ไม่มีนะครับที่จะบอกว่าเป็นมวยล้มต้มคนดู ไม่มีทั้งสิ้นเราทำงานประสานกัน ทุกสัปดาห์ เจอกันทุกอาทิตย์นะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าผมทำเรื่องของ บุหรี่ไฟฟ้าเรื่องของหมูเถื่อนเรื่องของตีนไก่ แม้กระทั่งเรื่องของการลักของหลวงก็คือตีนไก่ นะครับโดยเจ้าที่กรมปศุสัตว์ ระดับสูงที่มีการลักตีนไก่ไปจำนวน 1,290 ตันนะครับก็ขณะนี้อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ ท่านพันตำรวจตรียุทธนาแพรดำก็ได้อนุมัติเป็นคดีสืบสวนแล้วนะครับได้ส่งไปให้ นะครับสำนักงานกองภาษีดำเนินการสืบสวน ในเรื่องของการลักของหลวงไปแล้วนะครับ ในส่วนของเรื่องบุหรี่ไฟฟ้าในขณะนี้ก็กรมสอบสวนคดีพิเศษก็รับเป็นคดีพิเศษเรียบร้อยตามที่ผมได้มีการนำหลักฐานไปยื่นให้กับอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ ทำการสืบสวนสอบสวนจนกระทั่ง ได้ข้อมูลการสืบสวนเสร็จสิ้นแล้วพบว่า มีขบวนการ ลักลอบนำเข้าบุหรี่ไฟฟ้าจริง ที่มีความเสียหาย จำนวนนับพันล้านบาทนะครับซึ่ง ก็ดีไอก็รับเป็นคดีพิเศษเรียบร้อยนะครับ ในส่วนของ เรื่องอื่นๆนะครับนะ ผมได้มีการร้องทุกข์กล่าวโทษแซนกับกติกกับพวก ที่สภ.เมืองนนทบุรีเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งก็ต้องรอผลของศาลจังหวัดนนทบุรีในวันที่ 23 พฤษภาคมเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็รอผลเป็นทางการนะครับจากสถาบันมหาลัยแล้วก็สถาบันนิติเวชสถาบันนิติวิทยาศาสตร์โทษนะครับสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ที่มีการพิสูจน์รูปภาพต่างๆนะครับ รวมทั้ง ได้มีการฟ้องร้อง ในแซนวิสาพัฒน์ที่ศาลพระประแดงซึ่งจะมีการไต่สวนมูลฟ้องในเดือนมิถุนายน 2568 อีกคดีหนึ่งนะครับ ในส่วนเรื่องอื่นๆนะครับก็ยืนยันนะครับว่า ในคดีของน้องแตงโมเนี่ย มีการประสานงานกันต่อเนื่องมีการพูดคุยรายละเอียดที่จะต้องมีการสอบพยานเพิ่มเติมอีกจำนวนมากนะครับรวมทั้ง รอวัตถุพยานต่างๆแต่ในส่วนของพิสูจน์หลักฐานของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ได้มีการส่งไฟล์วิดีโอพร้อมเอกสารจำนวน 163 แผ่น มายังศาลอาญารัชดาเรียบร้อยแล้วก็ศาลท่าน อนุมัติให้มีการคัดเอกสารพร้อมไฟล์วิดีโอทั้งหมดได้แล้วนะครับซึ่งขณะนี้ หน่วย ฝ่ายถ่ายเอกสารของศาลอาญา อยู่ระหว่างนัดให้ไปรับเอกสารเพราะเนื่องจากว่ามีคิวถ่ายเอกสารจำนวนมากนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องชี้แจงคดีน้องแตงโมนะครับไม่ได้หยุดไม่ได้ว่าเราเงียบไปนะครับทุกคนก็ยังทำงานเหมือนเดิมนะครับแต่เนื่องจากว่าขณะนี้เนี่ย ผมระหว่างรอศาลจังหวัดนนทบุรีมีคำพิพากษาวันที่ 23 พฤษภาคม นะครับ ดังนั้นเนี่ย เรากำลังมุ่งหมายที่จะเอาผิดกับ คดีของอาคารถล่มสำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน นะครับ ซึ่ง เป็นเรื่องที่ผม จะพูดในตอนที่ 3 วันนี้ ต้องกราบเรียนท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกกิรติพันเพชร กราบเรียนท่าน พลตำรวจโทสุรพลเปรมบุตรผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 1แล้วก็ พลตำรวจตรียุทธนาจ้อนคำผู้บังคับการจังหวัดปทุมธานี สืบเนื่องจากว่าในขณะนี้ มีเรื่องผิดปกติ ในพื้นที่ของจังหวัดปทุมธานี มีกลุ่มขบวนการ ในวงการพนัน ได้มีการไปเอาเงินจากนายทุน มาจำนวนมาก แล้วก็มีการ ไปประกาศ เชิญชวนนายทุน ให้มาเปิดบ่อนการพนันในพื้นที่ของ จังหวัดปทุมธานีทุกโรงพัก ในจังหวัดปทุมธานีทั้งหมด โดย กระบวนการเหล่านี้ ลำพังเจลุงซึ่งเป็นเจ้าแม่บ่อนการพนันขนาดใหญ่ในจังหวัดนครนายก ข้ามฝั่งมาเปิดในพื้นที่ของ จังหวัดปทุมธานี แล้วก็ถูก ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 1และผู้บังคับการ จังหวัดปทุมธานี ดำเนินการนะครับ ปิดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ สิ่งต่างๆที่เจลุงเนี่ยกับพวก มาทำการเปิดบ่อนการพนันในพื้นที่ อำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานี ในที่สิ่งผมมีการไลฟ์สดไปนั้น ในความคิด ในวงการของวงการพนัน ลำพังเจลุงเจ้าแม่นครนายกเนี่ยนะครับ จะข้ามมาเปิดบ่อนการพนันในพื้นที่ของจังหวัดปทุมธานีได้เนี่ย มันไม่มีความสามารถหรือมีมันสมองขนาด ที่จะพัฒนาไปเปิดบ่อนทุกโรงพัก ในจังหวัดปทุมธานี ต่อมาพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศครับ แล้วก็เรียนถึงท่านอนุทินชาญวีรกุล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยแล้วก็อธิบดีกรมการปกครองด้วยที่รับฟังในขณะนี้ รวมทั้งนายกอบจ.จังหวัดปทุมธานีด้วยบิ๊กแจ๊สคำนวณวิทย์ธูปกระจ่าง สิ่งที่เกิดขึ้น ในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา มีการ โฆษณาอวดอ้างว่า สามารถเคลียร์กองปราบปราม โดยที่ มีพลตำรวจโทจิรภพภูริเดช มีผู้บังคับการกองปราบปราม พลตำรวจตรีวิทยา บอกว่าสามารถเคลียร์กองปราบปราม สามารถเคลียร์ตำรวจทุกหน่วยสามารถเคลียร์กรมการปกครอง ในการเปิดบ่อนการพนันทั่วจังหวัดปทุมธานีได้ ซึ่งอันนี้ บอกว่านายทุนได้มีการหลงเชื่อ ได้ให้เงินมาจำนวนมากกับกระบวนการเหล่านี้ ในการเปิดบ่อนการพนันขนาดใหญ่ พวกเสือมังกร พวกไฮโลพวกทัวร์ นะครับ ซึ่งก็มีการ อ้างด้วยว่า มีการประสานงานกับชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม ได้มีการส่งตัวแทนไปเจรจานะครับกับเจ้าของบ่อนการพนันในการเก็บสวย รายเดือน ซึ่งอันนี้ <coughs> ผมต้องมาไลฟ์สด เนื่องจากว่าชมรมอาชญากรรมไม่มีนโยบายส่งใครไปเจรจากับเจ้าของบ่อน มีแต่ ปราบปราม บ่อนการพนัน แล้วก็มีการไลฟ์สดมาโดยตลอดที่ผ่านมา สิ่งที่มีการเอาชื่อของผมไปแอบอ้าง ว่าสามารถเคลียร์กับผมได้แล้ว โดยอ้างกับตำรวจว่าสามารถเคลียร์กับอัจฉริยะได้แล้ว ไม่มีปัญหา สามารถเปิดบ่อนได้ ทุกโรงพักในจังหวัดปทุมธานีนั้น ไม่เป็นความจริงแต่อย่างใด